เพื่อนปลาเขาบอกว่า
สุขสันต์วันเกิดค่ะไปเรียนอ้อนเมียน้องบีจ้า
พี่ใหญ่อวยพรเร็วพี่ใหญ่อวยพร
เฮงๆรวยๆร่ำรวยเงินทองมีเยอะแบ่งพี่ไม่มีเยอะ
ไม่คิดว่าโบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวริน
เดี๋ยวพี่ทำให้กินมัน
in Finland ค่ะมาทักทายกันเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้สาวรินอยู่ที่บ้าน
มี
BDBEEKIISKI จ้ะมื้อนี้วันเกิดนางพี่น้องจ้าวันนี้อยู่ที่บ้านน้องบีโอมีปาร์ตี้งานวันเกิดน้องบีจ้ะ
คิดว่าเผื่ออยู่ข้างนอกตลอด
อ้าวขอให้ โชคดีนะน้องบีเจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้ สวัสดีเจ้าของวันเกิด
ดูเน่าอยู่คนเดียวจ้ะเน่าอยู่คนเดียวเพื่อนสวย
โอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักจะสวยกว่าเพื่อน
เดี๋ยวจ้ะรอแป๊บ
อ้าวอันนี้เจ้าของวันเกิดอันนี้ก็เพื่อนมางานวันเกิด
แล้วก็มาใช้เพื่อน
คุณนานาแล้วก็ไอ้คุณนุชแล้วก็คุณแป้ง
ใครมาก่อนคนนั้นก็จะโดน น้องแป้ง
<laughs> แล้วก็คุณปา
ปา
คุณปาไม่ต้องบอก <laughs> เอาอยากบอก <laughs> ตอนนี้เพื่อนกำลังทำอะไรคะ เป่าลูกโป่ง Happy Birthday โอ้จะแขวนตรงไหนคะ
ส่วนนะ
อุ้ยระเบียงน้องบีทำเสร็จใหม่ๆ
เอามีดตัดใช่ไหมพี่นุชมีดตัดเลยเนี่ยมีด เออนั้นก็ได้
นู่นนู่นนู่นนาง วันนี้ไอ้ทำระเบียงเสร็จใหม่ๆอยู่ข้างนอก
หมดแล้วนี่
โหแบบ
โอ้ย
โหอันนี้มันบังไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้ที่ไม่ติดไม่ติด
เอา <laughs>
ถอดกันยาง วายไม่เหลืออุ้ยพี่นา
เออพี่ไปถูก
อุ้ยตายแล้ว
ก็ถูกใช่ไหม
คิดหนักคือคิดก่อนไงจะเอาเสร็จแล้วสุกแล้ว
เอาอะไร ทำอะไรมีอะไรอาหารวันนี้
พี่ ปามายำให้หน่อยมายำ
เดี๋ยวโอ้ยดู นางจัดโต๊ะสวยงามจ้ะ สวยงามมาก
ไม่อะไรหวานแต่ว่า
อันนี้ทำใหม่อันนี้ทำใหม่น้องบีทำใหม่
ให้แบบว่าก็ไม่ได้
ติดกระจกระเบียงเอาไว้แบบว่า เอาไว้หน้าร้อน หน้าร้อนหน้าหนาวก็ได้หน้าร้อนยิ่งดีเลยไปปาร์ตี้โอ้เอาไปปลูกผักปลูกพริกก็ได้ปลูกดอกไม้ก็ได้เว้ยระเบียงบีสวยมากเลยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ
เอาผัวลูกไปด้วยเหมือนเราไม่ได้ลูกมาเลยอะ คิดถึง
ยัง
ใช่ มันไม่เหมือนนะ เคยไปครั้งหนึ่งไปเที่ยวไปกับ ไปเที่ยว
ไปด้วย
ไปเต้ ไปตลาด เอาพี่ติด อะไรวะยังไงก็ต้องนั่งอยู่แล้วเลยตามหน้าตามหลัง ลูกก็โตเร็วเร็วเห็นแป๊บเดียวแล้วก็ลูก ชื่ออะไรนะที่อยู่ข้างๆโรงเรียนชื่ออะไรพึ่ง
ตาแววแววหน่อย
ความสูงความสูง
ไอ้ตัวคนนั้นสูงกว่าลูกเรา ลูกเราตัวเล็ก
พี่คิดว่าแบบปีเดียวกันหรือเปล่า
อะไร
สาวน่ารัก
เอาเมื่อไหร่จะไปอาบน้ำสวยคะคุณนาย
เอ้าเดี๋ยวก็ไม่ไปอาบน้ำพี่ปาไปยังไป
อ่ะเพื่อนปลา
คุณพี่อีทอะไรคะทำไมมาให้น้องคะเอามาให้ทำไมคะ
เพื่อนปลา ฮะ เอา ก็ตัวเองนั่น
ตัวเองทำไมคะ
ก็ตัวเองก็แวะไปหาอยู่เด้
โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า
พี่อีทมาเป็นแขกคนที่สี่ <laughs> สัมภาระก็เยอะเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมอุยุอัญญะ
อุยุอายะ มีแต่คนมีลายดอกแล้ววันเนี้ย
เอามาให้คนแบบคนแก่มือสั่น
เออลายดอกลายดอกนางกำลังแต่งตัวอยู่ยังไม่อันนี้
สวัสดีค่ะนางอาบน้ำอยู่
เกิดค่ะไปเรียนอ้อนเมียน้องบีค่ะ
พี่ใหญ่อวยพรแล้วพี่ใหญ่อวยพรวันเกิดวันเกิด
เฮงๆค่ะ เฮงๆรวยๆร่ำรวยเงินทองมีเยอะแบ่งพี่ไม่มีเยอะก็แบ่ง
สา ธุสุขภาพแข็งแรง สา เช่นเดียวกันจ้าเช่นเดียวกันจ้าเช่นเดียวกันจ้า
เฮงๆรวยๆจ้าเฮงๆรวยๆ